สวัสดีครับผมตี๋วัดวังนะครับ วันนี้เรามาดูตำหนิและจุดจ่ายตังของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พิมพ์เล็กปี 2522 กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องจำพิมพ์จำทรงให้แม่นนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่ ห่วงนะครับ ห่วงจะต้องมีลักษณะเป็นเนื้อซ้อนๆกัน ย่นๆแบบนี้นะครับ ทุกเหรียญนะครับ แล้วเราก็จะมาดูใต้ห่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ ก็จะมีเส้นนูนขึ้นมา แล้วก็จะมีเส้นซ้อนๆกันเยอะๆแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรามาดู ตรงคอควายกับมอม้านะครับ ตรงหัวคอควายจะมีเส้นแตก มาถึงมอม้านะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ มีเส้นแตกยาวมาเลย แบบนี้ก็มีทุกเหรียญนะครับ จุดต่อไปให้เราดูที่ใบหูนะครับ บนใบหูก็จะมีเส้นแตกเล็กๆแบบนี้ออกมา ด้านนี้นะครับ แบบนี้ก็มีทุกเหรียญนะครับ จุดต่อไปให้เรามาดูที่ หัวไหล่นะครับ ตรงที่ผมจิ้มนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีเส้น วิ่งเยอะๆนะครับ แบบนี้ ก็มีทุกเหรียญนะครับ ส่วนตรงปลายหัวไหล่ก็จะมีเส้นนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มีทุกเหรียญนะครับ ต่อไปเรามาดูหลังเหรียญนะครับ ให้เราตีกล้องไปที่พื้นเหรียญนะครับ จะมีเม็ดผดแบบนี้ขึ้นทั่วเลยนะครับ ด้านหลัง แบบนี้ก็จะมีทุกเหรียญเหมือนกันนะครับ ส่วนจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างสุดหรือว่าปลายจีวรท่านพ่อนะครับ รอยตัดตรงนี้จะเป็นแท่งๆคมชัดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็ต้องมีทุกเหรียญนะครับ แค่นี้ก็สามารถจ่ายตังค์ได้แล้วนะครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ พิมพ์เล็กหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสปี 2522 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ